สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาทำไข่ลูกเขยกินกันค่ะ เอาไข่ต้มเนี่ยนะคะ ทอดให้เหลืองก่อนเลย ระหว่างที่ทอดก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ทั่วให้ให้เหลืองทองให้ทั่วเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเมนูของคนไทย นี่ก็อยู่ที่แคนาดา ก็เพิ่งทำกินครั้งแรกไม่ค่อยมีเวลาลูกอยากจะกินก็เลยโอเค ทำซะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ทอดที่เหลืองกรอบเลย เนี่ยค่ะ ทอดจนกระทั่งเหลืองเหลืองเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตัก <coughs> ตักมาพักไว้ให้เย็น แล้วก็ทำน้ำซอสนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน หลังจากไข่ที่เราทอดเย็นแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่น หั่นอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำ <coughs> ราด เนี่ยนะคะ โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำน้ำราดกัน เนี่ยนะ เดี๋ยวเราทำน้ำราดกัน เดี๋ยวเรามาทำน้ำราด ไข่ลูกเขยกันนะคะ อันนี้ น้ำมะขามเปียกที่คั้นไว้นะคะเนี่ยค่ะ ไปเลยเยอะนิดนึงประมาณ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ <coughs> ใส่ลงไป แล้วก็จะมีน้ำปลาด้วยนะคะ คน น้ำน้ำมะขามจะเยอะนิดหนึ่ง หมดเลย พอน้ำตาลละลายเราก็ลองชิมดูนะคะ ถ้าอยากจะเติมน้ำปลา น้ำตาลปี๊บหรือน้ำมะขามเพิ่มก็ได้ นี่ให้มันละลายก่อนนะคะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนำ ใกล้จะละลายแล้วนะคะ <coughs> ชิมดูนิดนึงนะคะ เติมน้ำตาล เปรี้ยวไป ไข่ลูกเขยเสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ <coughs> ใส่ <coughs> ราดน้ำไปแล้วแล้วก็เอา หอมเจียวกับพริกทอดใส่ลงไปนะคะ เนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วฮะ